เสื้อเบอร์ 7 ของ ฟลอเรียนเวิร์ตซ์ ขายดีสุด หลังเปิดตัวชุดแข่งใหม่ Adidas ของลิเวอร์พูล เสื้อหมายเลข 7 ของ ฟลอเรียนเวิร์ตซ์ ขายได้มากกว่านักเตะคนอื่นๆ หลังจากที่ลิเวอร์พูลได้เปิดตัวชุดเหย้าและชุดเยือนใหม่จาก Adidas อย่างเป็นทางการ พร้อมสร้างสถิติยอดขายที่ถล่มทลาย Wirtz ได้รับการประกาศให้เป็นเจ้าของเสื้อหมายเลข 7 คนใหม่ของลิเวอร์พูลไม่นานก่อนการเปิดตัวชุดแข่งเหย้าและเยือนใหม่จาก Adidas สำหรับฤดูกาล 2025-2026 อย่างเป็นทางการ และนับตั้งแต่ชุดแข่งถูกปล่อยออกมาในวันที่ 1 สิงหาคม ก็ไม่มีเสื้อของนักเตะคนไหนขายได้มากกว่าเขาอีกแล้ว เสื้อหมายเลข 20 ของดิโอโกโชตาซึ่งถูก retire เพื่อเป็นเกียรติแก่กองหน้าผู้ล่วงลับ แต่ยังคงมีวางจำหน่าย โดยนำผลกำไรไปมอบให้กับมูลนิธิ LFC Foundation เป็นเสื้อที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับ 2 ลิเวอร์พูลได้ประกาศว่าการเปิดตัวชุดแข่งใหม่จาก Adidas ในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยมียอดสั่งซื้อจากกว่า 150 ประเทศทั่วโลก ยอดขายเพิ่มขึ้นกว่า 700%จากการเปิดตัวชุดแข่งของไนกี้เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งได้รับแรงหนุนจากการกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งของร้านค้าสโมสรอย่างเป็นทางการโฉมใหม่นอกสนามแอนฟิลด์ ในแง่ของการมีส่วนร่วมทางโซเชียลมีเดีย นี่คือการเปิดตัวชุดแข่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกก่อนเปิดฤดูกาล 2025-2026 อีกด้วย ลิเวอร์พูลและ Adidas ได้ตกลงสัญญาระยะเวลา 10 ปี ซึ่งนับเป็นการร่วมมือกันครั้งที่ 3 ในประวัติศาสตร์ โดยผู้ผลิตสัญชาติเยอรมัน เคยเป็นผู้จัดหาชุดแข่งให้ตั้งแต่ปี 1985 ถึง 1996 และจากนั้นในปี 2006 ถึง 2012 คาดว่าข้อตกลงนี้จะมีมูลค่าสูงกว่าข้อตกลงก่อนหน้ากับไนกี้อย่างมาก และจะทำให้สโมสรมีรายได้สูงกว่า 60 ล้านปอนด์ต่อปี ตามที่ได้มีรายงานกล่าวมาไว้ Wirtz เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกใช้อย่างโดดเด่นในแคมเปญการตลาดของลิเวอร์พูลสำหรับชุดเหย้าสีแดงและชุดเยือนสีขาวใหม่ รวมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างเวอร์จิลฟานไดค์โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เคอร์ติสโจนส์ ไรอันกราเฟนแบร์กและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ นอกจากนี้นักเตะฝ่ายหญิงอย่างโซฟีลุนการ์ด เจนน่าคลาร์ก และฟูกะนากาโนะก็ได้ร่วมเป็นนางแบบให้กับชุดแข่งในการเปิดตัวเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม ลิเวอร์พูลได้ทำลายสถิติค่าตัวของเกาะอังกฤษ เพื่อนำ Wirtz มาสู่เมอร์ซี่ไซด์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซนในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัว 116 ล้านปอนด์สำหรับกองกลางตัวรุกรายนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่เขาจะกลายเป็นนักเตะที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนหลังเสื้อของแฟนบอลในทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องปกติสำหรับนักเตะใหม่ชื่อดัง โดมินิกโซบอสไลเคยเป็นเจ้าของเสื้อที่ขายดีที่สุดในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 โดยมีแม็กอลิสเตอร์อยู่ในอันดับที่ 3 ตามหลังโมฮัมเหม็ดซาลาห์
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ